สวัสดีครับ สวัสดีย่ามมือแรงคำหลังตะเว้นตกดินครับ คนมีโชคกลับมาจากชลบุรีพึ่งมาฮอดนะครับขนของคนยังลงแล้วเฝ้ามาหาพ่อเรืองครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารอัปเดตแนวทาง เพราะว่าก่อนหน้านั้นไปชลบุรีบ่ได้คุยกันต่อหน้าต่อตานะครับโทรศัพท์หากันสัญญาณก็บ่ดีครับได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่เนาะฟังบ่ค่อยออกปานใดนะครับล่าสุดมื้อแรกนี่เมื่อคืนนี่ก็ว่าฝันอีกแล้ว นะครับฝันบ้าเลขคนนี้คือ สิบ่มีศูนย์ซะบ่ว่าซั่นจักฝันว่าจังไหนบ่ทันเว้าสู่ฟังอยู่ แอดโทรมาหาด่วนๆนะครับก็เลยก็ฟ้าวแล่นมานะอยู่ไสบ่นี่พอเรื่องก็ได้ อ่ะขนของลงรถบ่ทันเหมิดอยู่ครับนี่ <laughs> เดี๋ยว ของฝากไปฝากพ่อเรืองกัน โอ้ มื้อแลงสิฝันอีกอยู่ว่าซั่นพ่อเรืองว่า นะตอนนี้ฝันบ่ทันแล้วครับ แต่ว่าเลขอันได้แล้วได้3ตัวนะ ที่หมู่เพิ่นมาห้องบอกนะ ได้แล้วตัวเลขนะนี่เด้พ่อเลี้ยงก็ได้ นั่งเฝ้าเถียงหน้าหน่อยโอ้ยหวัดดีครับพ่อเลี้ยงครับผม
ครับสวัสดีครับ
ไม่ยังเคยมีถาดหมักไหม
โอ้ย อันบวงสรวงมือว่านนี่
ฮะ
บวงสรวงอีก
เอ้า ผมก็บ่รู้เรื่องมันนี่บวงสรวงซะบ่ บวงกับไผ อย่าว่าบวงผู้เดียวดิผู้ใดมาพาบวง
โอ้ยมันหลายคนนะ
ฮะ
นี่สิ มันเอามาแล้วไม่ไปเบิ้งเพียง เลขทูบขอเพิ่นป้อม
เอานี่ไปไว้สักก่อน
ไปเบิ้งเลขทูบเพิ่น
หมักหอย กับกุ้งหน่อยนึงแล้วก็น้ำจิ้มพร้อมแล้วใส่เลขทูบนะ
โอ้ยอยู่ศาลไปเบิ้งศาลไหม
ไปเบิ่งศาลก่อนบ่
ไปเบิ้งก่อนไปทายให้ FC เบิ้งก่อน
เอานี่ไปเมียนดีๆก่อนมันมีน้ำ
หูจัก
นี่มันมีน้ำ
บ่เป็นหยัง
ในละแนวกินแรงสิได้กินแรงโลด กุ้งบ่ทันได้สุกเลยบอกหอยอันสุกแล้วอุ่นกับพ่อ น้ำจิ้มพร้อมน้ำจิ้มพร้อม อยู่ไสก่อนอยู่ศาลบ่
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
โอ้ เพราะเรื่อง จอบร้อยบวงสรวงว่าสั่นผู้ใดบุมาผ้าแล้วบวงสรวงแอดกับบ่ฮู้จักเลย เบิ่งเลขทูบก่อน นะเดี๋ยวจังค่อยไปคุยกับพ่อเรื่องเพิ่มเติม มาเบิ่งเลขทูบตัวก่อนแตนนี้หมดไปเนาะแตนนี่ โอ้ อ้าวนี่ครับหอห่วงปูบาทที่นี่ หลังจากถือกซี่งวดติดนะครับ เกี้ยงเป็นตะเบิงขนาดบาทนี้โอ้ยมีหอดสร้างหอดมา บริวารปูไม่หอดไก่ตี โอ้นี่รูปปู ครับ ตู้ สิบ่มาอีหลีบ่เลขตัวนี้แหม 726ครับ726เรื่องเปิดไฟให้แล้ว726 729ครับ726 729เด้อครับผมนี่เลขถูกบวงสรวงเมื่อวานนี้ว่าซั่นเป็นจังไดที่ไปที่มาคือได้บวงสรวงเนาะบาทที่นี่อ่ะเดี๋ยวแอดสิไปถามพ่อเรื่องให้ รู้เรื่องเลยละบาทที่นี่ แล้วก็ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังไดเนาะ หลังจากก่อนหน้านั้น3ตัว3เนี่ยตรงเลขฝันนี่นี่ครับ263ตรงกันที่2662ครับ จดจัดฟาดบึ้ม6โอ้ยตัวนี้ล่ะแอดนำงวดที่ผ่านมาครับ672นี่3ตัวนี้เลยแอดนำงวดที่ผ่านมาครับข้อหักข้อพับอยู่เนี่ย <laughs> อ่ะไปคุย กับผู้เรื่องซะก่อน หนาวปานนั่นบ่เดี๋ยวนี้
เอาอาบน้ำหัวกันแล้ว
บ่โอ้แต่
สองมือนะหัวก็อาบนี่
<laughs> โอ้ยอย่าเว้าดังเลย FC สิได้ยิน
เลยยิ่งก็สร้างเพิ่น
ผมก็บ่อยากสิบอกว่าผมกับสองมือคือกันล่ะ <laughs>
หนาวเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้นี่บ่เท่าใดเด้นี่
แม่นอยู่มือวานนี่
ครับ3มื้อขึ้นหลัง
แม่น
10องศา11 12องศา แต่ว่าอยู่ชลบุรี20องศา22องศา
บ่
ครับ บ่หนาวบ่หนาวอยู่พุ่นเย็นสำบายครับบ้านเฮานี่หนาว
บ่หนาวเท่าบ้านเฮาหรอก หนาว
10คันฮอด10องศา11องศานี่หนาวโลด นะครับจักเป็นหยัง คันมันลงไปต่ำกว่านี้5องศา4องศาแฮ่งสิหนาวกว่านี้
โอ้ย เดือนหนู ตอนนี้ก็สองมือแล้ว
ครับเอาบาดที่นี่เป็นจังไดมาจังไดคือได้บวงสรวงคือได้ ขึ้นผลไม้ถวายปู่ซื่อๆบ่หือจังไดคือบวงทำพิธีบวงสรวงจบเกีย
เราก็เฮ็ดเอาเจ้าของ
เฮ็ดเอาเองบ่
ผลไม้เก้าอย่างมะพร้าวมะเฟืองเอียงเฮามาให้หมด
ครับ
เที่ยแรกก็บ่ได้จุดธูป เที่ยสองหัวก็ จุดเอาเลขนะ
ตอนแรกขึ้นผลไม้ซื่อๆบ่ได้จุดธูป
แม่น แม่น
บาดที่นี่
มื้อวานนี่
เมื่อวานนี่
วันพฤหัส
ครับก็เลยขึ้นผลไม้อีก
ก็เลยจุด
ก็เลยจุดธูป
ขอเพิ่น
มันตรงกับเลขความฝันแท้ดิหั่นน่ะ6226หั่นเด้ ตรงดิครับ
ตรงอยู่
ตรงกันตัว263 362แหม 326
แม่นอยู่ แม่น
ตรงแต่ตัวว่าตรงจังได เลขตัวนี้มีโอกาสมาเด้อโดยเฉพาะ2นี่สักสิ26หรือ27ล่ะเพราะว่างวดนี้สูตรคำนวณ นะครับ2เนี่ยมีโอกาสมาล่างมาคู่กับ อย่างหลังกับวงหูกันแหละ เทศเอาเองนั่นบ่
เฮ็ดเอาเองตัว
ครับมีผู้ใดมารวมน้ำแนวเมื่อวาน
ก็มีแต่ กับ เยอะหลับนะ
บ่
<laughs> หลายอยู่ตู้นี้ตู้นั่น FC ก็มาหลาย
FC ก็มาแม่นบ่ครับ FC หลั่งไหลเข้ามาหาพ่อเรืองแล้ว
แม่น แม่น
นะครับอย่าว่าแต่ FC ครับ YouTube ก็มาจนทางเป็นโศกแล้วตอนนี้
แม่นแม่นแม่น
จักผู้ใดอยู่ทางใดเนี่ยนะบ่เคยรู้จักพ่อเรืองก็มาเป็น นะครับบ่ว่าสิ
มาเป็น
YouTube บ้านใกล้บ้านไกล FC บ้านใกล้บ้านไกล
โอ้ยอันพูนอันอยู่ญี่ปุ่น ออสเตรเลียโอ้
โทรมาหา
หลาย แต่ละหมื่น
ผู้ ครับผู้เพิ่นโทรมา
แม่น
ครับ มีผู้มาขอขึ้นหมากไม้ โดยเฉพาะเจาะจงเป็นของตัวเองบ่ให้เขียนทรงเขียนชื่ออีหยังบ่ทันมีแม่นบ่
บ่ทันมีบ่ทันมี อืม
แต่ว่าผู้เรื่องคิดว่ารอบที่แล้วเฮ็ดแต่ว่าบ่ทันได้เต็มที่
แม่น
ก็เลยจัดอีกมื้อวานนี้
จัดอีก
อ๋อนี่คือที่ไปที่มาเนาะ
แล้วก็ยังจุดธูป เลข
ครับ แล้วก็จุดธูปเลข
แต่เลขปู่พันมา บ่ทันเขียนให้
ปู่บ่ทันเขียนจังใดฝันต่องวดนั่นเด้หลวงปู่ศิลา
กาปู่ศิลาเนาะ
หลวงปู่ศิลานะมาว่า
ก็รู้อยู่ว่าปู่ศิลามาเขียนให้
ครับ บอกเลขคนถือ706ที่บ่
อืม
ปู่ถาม
อืม แต่เลขเดี๋ยวนี้ แม่น นั่นก็มั่นใจคืออันเลข97
มันใจตัว97พุ่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น97กับ63
อ๋อเป็นตัวมั่นใจแม่นบ่
สองตัว แม่นแต่ก็บ่ทันได้ปล่อยให้ FC
ครับ
แต่ก็เว้าคล้ายๆไปอยู่
แต่ว่าที่ปู่ศิลามาเขียนให้นี่เพิ่นเขียนจังซี่เนาะ ตองวดนี่นี่นี่
แม่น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 
นี่นี่นี่เบิ่งเอาเรื่องโชว์จักหน่อยนี่
เอามันหันลงสิดิ
ครับมันหันลงมันหันขึ้นหันลงก็ได้ล่ะแต่ว่าปู่เขียนหันลงนี่
อืม
ยกขึ้นสูงๆนะ ยังบ่ได้ใส่ส่งในอยู่
อืม
<laughs> อ่ะเขียนจังซี่เนาะหันลงแบบนี้แม่นบ่
อืม
สิเบิ่งเป็นเลข3ก็ได้สิเบิ่งแต่ว่าที่จริงอะถ้าหันขึ้นมันเป็นเลขเก้ามันเป็นตัวยันนะครับแต่ว่าแปลกที่ว่าปู่เขียนตัวยัน กลับหัว
กับหัวหันลง
ครับ เบิ่งเอาโลดครับมันเป็นเลขเก้าคักๆอะล่ะคนมีโชคก็คิดว่ามันเป็นเลขเก้าหั่นล่ะ นะแต่พอเรื่องบ่ได้ตี พอเรื่องบ่ได้ตีเลขเนาะ
แม่น
ครับบ่ตีเลข มาที่นี่นี่บาดนี้เอามาผมสิเปิดหน้าตัวเลขแท้ๆเลยตัวเลขที่ฝันว่า มาโซกันกับหมู่มาแล้วก็หมู่บอกจับนก พอเรื่องก็จับได้ยีหลีไปจับนกได้3ตัว
ตามตัว
นะครับ
แต่ก็ฝันในไปแต่เฮียนเถ่าแม่ ฝันใน3-4คืนออกไป
ไปเฮือนเฒ่าแม่
63เนี่ยวันนี้ที่เรา
บ้านเลขที่ 63เอาคันฝันเกี่ยวโอ
แม่น ฝันเกี่ยวนี่อ้อกรถ คู่เทียเห็นบ่
ครับ
แต่จังว่ามั่นใจ63 ถ้ามากก็เป็นล่าง 63
มัน 63นี่บ่ เอานี่เด้ครับนี่ตัวที่ นี่นะครับ ถึงแล้วล่ะเอาอันนั้นนั่นเบอร์โทรพอเรื่องกับอยู่หันโหลดผู้ใดอยากโทรมากวนย่ำเด็กๆโทรมาโหลดมากวนเด็กๆนะครับ
โทรมา เดี๋ยว
มันคือแข้งแท้ล่ะมันคือแข้งแท้มันบ่เที่ยง
เป็นที่บ่
เที่ยงได้ไหมเนาะยังสิแม่ <laughs> แค่นี่ นะครับหมูบอกจับนกพอเรื่องจับได้3ตัวคันสิตีก็สิตีเป็น63คือเก่าหั่นล่ะมานี่ หมู่ที่มากับพากันโสบัดนี้ผู้นึงว่าพากันโสเรียงตัวเลขผู้นึงว่า263ผู้นึงว่า 397เมื่อนั้นที่ผมมาที่ผมโทรมาหาหันบอก297
แม่น แม่น
เขียนไว้ลืม ตัวทั้งหน้าจำผิดที่ไหนได้พ่อไปเปิดสมุดเบิ้งที่เขียนไว้หลังจากตื่นจากความฝันเราตื่นขึ้นนั้นเขียนไว้397
397
นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็น397เด้อครับ63กับ93นี่ปูสิใบจังสี่บ่สันนิเดียวนี่
จังว่า มันเป็นเลขตัวเดียวกันกับหัวกับหาง
แม่นแม่นครับมันเป็นเลขตัวเดียวกันกับหัวกับหางแล้วจุดธูปพันได้62บาทนี่
62 7ถ้าอ่านลงมา726ถ้าอ่านขึ้นเป็น627
ครับแมน627 726นะครับ
จังว่า FC โทรมาหลายโทรมาว่าเบิ่งคนมีโชคอัน ได้หมายเลขโทรมา
เนี่ยหมายเลขโทรกับ27ดิหันเห็นบ่หัน
แม่นบ่
แมนครับนั่นดิตรงกับเลขธูปหมายเลขโทร
บ่ FC โทรมาว่าเบิ่งคนมีโชค จังว่าหูจักหมู่ตาไปสมัย ไปนอกน้ำกันไปเห็นเบิ่งคนมีโชค
ครับ
เห็นหมายเลขโทรให้โทรมา
<laughs> เบิ่งคนมีโชคนะครับเห็นหมายเลขโทรพอเรื่องก็ได้จังว่าได้โทรหา
โทรหาบ่เศร้าวันหมู่พวกตาผู้โอน
นั่นก็จังสั่นตัวก็ดีจังสี่ตัวมีคนโทรมา
แต่พศ35ไปนอกน้ำกัน
มีคนโทรมากวนบ่เศร้าจังสั่นตัวขันลงเบอร์โทรให้
30กว่าปีแล้ว
ครับ เอามาที่นี่ในส่วนของความฝันก่อนหน้านั้นเนาะครับก็คือ ประมาณนี้เนาะ เป็นจังซี่เราเพิ่มมามีเลขธูปเพิ่มเนี่ยผมสิเขียนเลขธูปอยู่นี่นี่
บัดนี้ มื้อนี้วันที่10บ่ รอถ้าปู่เท่านี้เดี๋ยวนี้ปู่กับย่าที่มาเขียนให้
คือว่าเมื่อคืนก็ฝันอยู่
ฝันเขาชวนไปฝังคนก็ยังว่า
ฮะ
เผาฝังคน คนตาย
โอ้ฝัน
มีแต่อันพ่อแต่คนตายมีแต่ส่วนไปฝังคนเผาคน
โอ้คนตายเขามาส่วนไปฝังคนตาย แต่ว่าบ่ฮู้จักบ่ว่าไผตาย คัน
คนอยู่รออันบ้านนะ
บ่
คุณ
คันฮู้จักนี่ผมสิไปถามอายุเพิ่นปั๊บโลดซั่นนี่
เว้ยถามยังไงเพิ่นตายไปหรอ
<laughs> โอ้
ฝันว่า
ครับ
ไปเฮียนเฒ่าแม่ เขา น่ะบ่าว ว่าพ่อมึงไปสาป่ามาในอ้ายหลายว่าซั่น
ครับ
บอกเฒ่าแม่ไปคั่วเพิ่นก็ตายไปหมดทุกคนนั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่า กูสิคั่วเอียบไปให้ไต้ฝนน่ะอีบิมบ่ให้มันหรอกมันบ่กินปลาว่าซั่น
ครับ
แล้วว่า บัดนี้ หมู่รุ่นเดียวกันอีกบ่แม่นบักพาไปเด่นไฮโลดิ
ครับ
บักนึงอีก แก้เสีย น้ำมันเคียงอาบตัวอยู่มักกอดไหม
ครับ
เอ๊ะ พวก นี่ฝันเห็นแตะผี ซุ่มตายไปมื้อขึ้นวันนั่น เขามาส่วนไปฝังคนตายอีก
ครับ คือ
เลขศูนย์สิยังบ่หึ
เลขศูนย์ติ คันศูนย์มันสิเป็นศูนย์หยัง
ย่านศูนย์ยังซั่นนี่
คันศูนย์เหลือมันสิเป็นศูนย์อีหยัง
มีอย่างเดียวคือ90
คันศูนย์มาสิบ่มาลางซะบ่หือ
แม่นย่านมาลาง
คันศูนย์มาเพราะว่ามื้อนึงมันมาบนแล้วเด้
ถ้ามา90กับ70 07นี่
คันศูนย์มามันบ่
แม่น
เอาง่ายๆคือหลังจากที่ว่าฝันเห็นคนตายหลายๆนี่ผู้นั้นก็ตายผู้นี้ก็ตายคนพาไปฝังมีคนมาเอิ้น ไปฝังคนตายนำพอมีคนตายเข้ามาในความฝันจังซี่เลยสิ่งซี่ก็เลยคิด
คือ
คะนิ่งนำเลขศูนย์บ่บาดที่นี่
แม่น แต่ก็บ่ทันมั่นใจเพราะว่าถ้าปู่กับย่าถ้า
ครับ ถ้าปู่กับย่า
อย่างเดียว
ให้เพิ่นมาเขียนก่อนว่าเพิ่นสิมาเขียนเลขศูนย์ให้บ่
แม่นมาเขียนให้มาบอกเท่านั้น รอให้ FC รอจัก
ครับ
2-3มื้อ
งั้นตอนนี้ตัวที่ฝันแล้วตัวที่มั่นใจนี่คือตัวใดเนี่ยก่อครับ
ใจซะเบิ่ง
นี่มี263 62 63 397 93เนี่ย
แต่เลข3ตัวมั่นใจ2ตัว
ตัวใดครับ
63กับ97
ตอนนี้ตัวที่มั่นใจเนาะ
แม่น63ถ้ามาเปลี่ยนล่าง
ครับ
97เปลี่ยนบน
ครับ97เป็นบน เอา บาดนี้ผมสิขีดเส้นใต้ตัวที่พ่อเรืองมั่นใจตอนนี้ให้ FC เบิ่งซะก่อนอ่ะ
ให้เบิ่งไป
นี่ล่ออย่างเดียวว่าปูสิมาเขียนตัวใดให้
แม่น
นะครับ
ปู่กับย่าสิมาอยู่ดอก เพิ่นสิมา
ผมว่าบ่แน่ที่อาจสิเป็นหลวงปู่ เห็นบ่คือปู่ศิลาเพิ่นมานะครับเพราะว่างวดวังหันกับฝันเห็นพระเด้
แม่น
งวดวังนึงนี่งวดนี้กับฝันเห็นพระแต่ว่างวดวังหันเนี่ยที่พระบอกว่าถือ ที่เทวดาบอกถือ
แม่น
นะครับเทวดาบอกเล่นไฮโลถือ2งวด
แม่น
เทวดามาบอกถือ2งวด
แม่น
นะครับบานี้ล่าสุดงวดนี้มานี่หลวงปู่ศิลามาตั้งแต่ต่องวดแต่ว่าอันที่ โซกันเรื่องเลขนี่เป็นหมู่เดียวกัน263กับ397นี่
แม่น
ณตอนนี้พ่อเรืองมั่นใจอยู่ที่63กับ97นะแต่ว่าเลขทูบด้วยครับบัดนี้726บ่แม่นปูสิย่ำ26ให้บ่ซั่นดิเดี๋ยวนี้
จังว่าถ่ายอยู่
ครับ
ถ่าปูอยู่เบิ่งไฟเพียงไปติดเฮ็ดให้หมด
ครับติดไฟให้ปูพร้อม
ติดไฟแล้วอัน พญานาคก็มาหรอ
เอาพญานาคมาบอกคือจังได
เอาบ่เห็นบ่อยู่หั่น
อยู่ข้างๆกันบ่ โอ้ยผมบ่ได้เหลียวเบิ่ง
บัดนี้ปู่อันนั้นฮู้จักว่าปู่ไผปู่คำตา
ฮะ
ปู่คำตา
ไอ้ที่เป็นรูปน่ะ
แม่น
รูปที่ตั้งอยู่หั่นน่ะ
แม่น
เอาไปเอามา
เอามาตาคำสนด ปู่ศรีสุโธแม่น
โอ้ เอาปู่ศรีสุโธคือสิว่าปู่คำตา
เอาซื้อย่อมธรรมดาปู่คำตาดิ
โอ้ซื้อพญานาคเพิ่นหลวง ปู่ศรีสุโธ
แม่น
แต่ว่าชื่อโยมนี่ปู่คำตา
แม่น
โอ้ยผม
นั่นได้รูปเพิ่นออกมาไปเซิร์นมาเหมือนเดิมดิอยู่นี่
ครับ บ่ ไปคำชะโนดมาแต่มื้อใดนี่
ห่วย
โดนไป
บ่หลาไว้ไว้จังว่ามาทำความสะอาดศาลเฮ็ดศาลเฮ็ดนั่น
ครับก็เลยไปได้รูปปู่มา
นิมนต์เพิ่นมาอยู่กับปู่ถาปะขาวเฮา
ครับ อ๋อ
เพราะว่าตู้ผาปะขาวนี่เพิ่นไปเป็นประธานอยู่พุ่นนี่
ครับ
เห็นบ่ตะกี้
ตอนที่ว่าไปเป็นประธานจัดงานจัดหยังหั่น
เว้า แม่น เลข
ให้ว่าปู่พ่อปู่ศรีสุโธนี่เอิ้นเพิ่นไปให้เพิ่นไปเป็นประธานจัดงานให้
แม่น
ตั้งแต่ฝันรอบก่อนพูนโดนแล้วล่ะงวดนั้น
เข้า 5005แม่น
งวดนั้นน่ะติ อ๋อวันนี้พอเรื่องก็เลยไปคำชะโนด
ไปเชิญมา
ไปได้รูปปู่มาก็เลยไปเชิญปู่มา
เชิญ ทึ่งพญานาคทึ่งอิหยังอยู่นี่หมด
ครับเอามาจัดให้เรียบร้อยแล้ว
แม่น
ตีโทบาดนี้ให้ว่าผมแปลกใจเลยมาเห็นเอ้าบริเวณคือแป้นเกี้ยงหูเกี้ยงตาแต่สันนี่แป้นนั่นตัวผู้ใดมาเฮ็ดให้
แม่นบ่ อีแตกก็
ฮะ
หมวดซุ่มข้าเจ้ามาซอยเนี่ย FC เฮานี่ล่ะ
บ่ มาเฮ็ดซอยกันทำความสะอาด
รถอีแตกอีตึกก็คนนี้มาต่อ
ครับ
เฮ็ดให้มันสะอาด
ให้ว่าทำบริเวณพื้นที่ตรง หอปูนี่ให้สะอาดแปนหูแปนตา
งาน
แก้งหูแก้งตาติดไฟพร้อม
งาน
นะครับ ปูจะได้ให้3ตัวแตกงวดนี้
รอ
ครับ
บ่มืออื่นกับมือฮื้อคิดว่าอีกจัก 2-3มื้อเนี่ย
มื้อแรกนี่ วันนี้วันพรุ่งนี้วันพระ วันพรุ่งนี้วันพระ8ค่ำ
แม่นบ่
ครับมื้อนี้มื้อ
ฝันมือแรงนี่ละท่านมืออื่นวันผ่า
โกน ครับวันนี้วันโกน7ค่ำ
เห็นบ่งวดก่อนกับวันโกนปู่ศิลามา
ครับ
สงสัยสิเป็นมือแรง
ครับเอาให้ FC ไปพิจารณาณตอนนี้พ่อเรืองถ้าว่าตัวที่พ่อเรืองมักนี่คือ63กับ97นะครับแต่ว่าจุดธูปนี่มันผันไปย่ำ62บาทนี่
แม่น จ้อง
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ ให้พิจารณาเอาโลดมักตัวใด โชคหมานไผมัน นะครับแล้วแต่ผู้มักกันละไป เอาโอเคครับพ่อเรื่องมา
นี่ล่ะ แต่รอปูก่อน
ครับ รอฟันโค้งสุดท้าย
ปูกับยา
ครับรอปู่กับย่า
บ่เกิน 2-3 มื้อหรอก
มา ฟันนะครับรอปู่กับย่ามาฟัน
ถ้าเพิ่นมาซ้ำในซุมนี้ก็แม่น
นำเลยบาดนี้
นำ
ที่โท เอานะครับ706 3ตัวแตกตรงๆงวดนี้ขอให้3ตัวแตกอีกเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
เบิ่งดูไปไฟแจ้งบ่บัด
แจ้งครับแจ้ง
เฮ็ดให้เห็นหมด ปู
ครับอ่ะโอเคครับพอเรื่องขอบคุณพอเรื่องหลายๆครับ
ครับ
พูดนะหอปูไฟแก่งจ้างปางพูด นะครับสาธุเด้อปู ให้ลูกให้หลาน ปลดหนี้ปลดสินให้ FC เพิ่นผู้เป็นหนี้เป็นสินไงเพิ่นปลดสินเอ้ยปลดหนี้ปลดสินซะ
มาขอ